สวัสดีครับคนดูอุ๊ยวันนี้อยู่ช่อง KANDONX2 นะครับ ผมฟาร์มหูฉลามอยู่ครับ แบบเพลินๆเลย คิดอะไรได้นะเลยจะทำคลิปนะ วันนี้ผมจะมาแกล้งคนนะ ทุกคนเห็นไหมเนี่ย เวลาเราเข้ามาอยู่ในตัวฉลามมันเป็นมุมบักนะ คนข้างนอกจะมองเห็น เราต้องเพิ่มอย่างนี้ถึงจะมองเห็นนะ แต่ผมจะมาแกล้งคน แกล้งใครดีวะ เฮ้ย อู้อะไรวะเนี่ย ดังจัด เดี๋ยวแกล้งใครดีคนดู นี่แกล้งคนข้างหน้าแล้วกันเนี่ย มุมบักๆเนี่ย นี่นะ เนี่ยเขาจะไม่เห็นนะ เนี่ยถ้าเขายืนอย่างเงี้ยเขาจะไม่เห็น ผมก็อยู่ข้างในอย่างเงี้ยนะ เขาไม่เห็นเลยนะ เขาไปแล้ว เขาไปแล้ว ตามไป ตามไป ขอฟาร์มด้วยคนนะครับพี่ชาย อุ้ย ไม่ถอนเปล่า
ครับ
ครับ โอ้ เสียงอย่างดีเลย ไม่อยากแกล้งเท่าไหร่หรอก ไม่อยากแกล้งเท่าไหร่หรอก ออกอันนี้นิดนึงนะ ขอโทษละกัน เดี๋ยวต้องรอจังหวะคนดู แบบนี้ไม่ได้
A few moments later.
เลย นี่เราก็กดฟาร์มไว้ก่อนครับ ทีแรก <laughs> เรากดฟาร์มไว้ก่อนเลยคนดู เออนั่นไง เห็นไหม มันเหมือนมากเลยนะเนี่ย เหมือนโดน แต่รอบนี้เรา อุ้ย อุ้ย โอ้ย กดผิดพี่ กดผิด โทษ โทษ โทษพี่ <laughs> โดนแล้วแหละ โดนแล้วแหละ อุ้ย แต่เลือดผมลดอ่ะ โอ้ สงสัยระบบเขาแบบทำมา ดูดิ เขานอนไอ้เลย ครับ เอ้า เขายังไม่ไอ้นี่นะ แต่มันแค่น่าจะอันนี้เฉยๆ โอเคครับคนดูสำหรับคลิปนี้ ก็เอาไปแกล้งกันได้นะ แต่ถ้าแกล้งประมาณ2ทีเราน่าจะตะตุยเองนะ นี่นะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ไปแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้า เจอกันครับ